ช่วงนี้เห็ดเพิ่นน้อยนะครับ โอ้ นี่ไง หนึ่งดอกนะครับ เนี่ยเพิ่นนอนรอบ่าวขุนอยู่นะครับผม เดี๋ยวดอกนี้ก็จะขูดขาโชว์นะครับ ทักทายสวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนกับผม เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวขุนสิพามาเก็บเห็ดเผิ้งหวานเป็นอาจจะเป็นรอบสุดท้ายนะครับผมเพราะว่าอากาศเพิ่นหนาวแล้วนะครับเอาบ่หลายอย่าห่างไปเก็บกันเลยครับ เดี๋ยวจะโดนดราม่าว่าวหลายนะผม ดอกแรกของเรามาแล้วพี่น้องนะครับผม อากาศมื้อนี้ก็เกือบ0 องศานะครับ พี่น้อง แต่ก็ยังมีเห็ดให้เก็บนะครับ เมื่อวานแม่บ้านกับพี่สาวเพิ่นก็มานะครับผมได้บ่ถึงครึ่งโลนะครับเพราะว่าเห็ดมันจะเริ่มหมดแล้วเพราะว่าอากาศมันหนาวนะครับเห็ดมันก็บ่ขึ้นนี่ครับ ดอกแรกของวันนี้ เดี๋ยวบ่าวขุนขูดขาแล้วบ่าวขุนจะพาไปลุ้นกันต่อนะครับอ่ะไปเลยครับบ่าวขุนก็นึกว่าบ่แม่นนะครับผม เห็ดผึ้งหวานนะครับ ดอกน้อยๆเพิ่นออกตรงหญ้ามอสนะครับ โอ้ยน่าฮัก มันมีฮอดท่ากินนะครับผมอ่ะเดินต่อเลยครับ พอมีให้เก็บครับมื้อนี้กำลังดันดินขึ้นมานะผม สงสัยแม่บ้านเพิ่นบ่เห็นนะครับเมื่อวานนี้เราก็ติมาทางนี้เพราะว่าถ้าเคยย่างทางใดก็ติมาทางนั้นประจำนะผม โอ้สวยงามนะครับบางคนก็คิดว่าเพิ่นสิบ่ออกแล้วนะครับ เพราะว่าอากาศเพิ่นเริ่มหนาวนะครับ แต่ก็ยังมีให้เก็บนะครับเดี๋ยวขูดขาแล้วไปลุ้นกันต่อเลยครับ นึกว่าสิบ่เจอนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นที่บ่าวขุนเอาประจำเลยนะครับเนี่ยโอ้ยโดนท่ากินแล้วพี่น้อง เดี๋ยวดอกนี้บ่าวขุนจะขูดขานะครับผม ขูดแบบอิตาลีนะครับมื้อนี้ก็อาจจะเป็นรอบสุดท้ายนะครับผมที่บ่าวขุนมาหาเห็ดเผิ้งหวาน เพราะว่าอย่างที่บ่าวขุนว่านะครับ อากาศเริ่มหนาวแล้ว ก็คิดว่ามันอาจจะบ่ออกอีกนะครับผม แต่ก็รอลุ้นนะครับผมเห็ดขอนสนนะครับได้ยินข่าวว่าเพิ่นเริ่มออกแล้วนะครับผม แต่แถวบ่าวขุนเพิ่นก็ยังเพิ่นออกนะครับ หลายคนก็ที่สงสัยนะครับว่าบ่าวขุนมาเห็ดนี่เป็นหยังคือบ่หวือหวาหมาเห่าคือประเทศอื่นคือคลิปคนอื่นนะครับ อยากสิบอกแบบนี้นะผมว่าอิตาลีนี่ คนเขาหาหลายแล้วก็คนอิตาลีเขาก็กินพร้อมนะครับ เขาก็มาพร้อม นั่นจึงเฮ็ดให้เห็ดอยู่นี่มันบ่หลายนะครับผม เกิดมามื้อสองมื้อคนก็เอาไปแล้วนะครับ แล้วที่นี่อยู่นี่ก็บ่สามารถหาได้ทุกที่นะครับ บางที่ก็เป็นป่าสงวน บางที่ก็เข้าได้เป็นมื้อนะครับผม คือเข้าบ่ได้ทุกมื้อนะครับ เขาก็จะมีมื้อให้เข้าป่า หรือว่ามื้อใดบ่เข้าป่าเขาก็สิห้ามนะครับผม นี่ครับ เอาเดินต่อพี่น้อง แต่ละดอกก็ต้องใช้เวลานะครับ เพราะว่าช่วงนี้เห็ดเพิ่นน้อยนะครับ โอ้ นี่ไง หนึ่งดอกนะครับ เนี่ยเพิ่นนอนรอบ่าวขุนอยู่นะครับผม เดี๋ยวดอกนี้ก็จะขูดขาโชว์นะครับ เห็ดน้อยก็ต้องขูดขาพี่น้อง โอ้ย ขาวจั๊วเลย ถ้ากินเล็กน้อยไม่เป็นไรนะครับ แบ่งกันกิน เนี่ย อย่างที่บ่าวขุนว่านะผม การที่เฮาดึงเห็ดขึ้นมาจากหลุมประมาณนี้นะครับ มันบ่เฮ็ดให้ ฟังคุณเหรอ อิตาลีก็สิขูดขาประมาณนี้เด้อพี่น้อง ขูดหลายบ่ได้ดอก อย่างที่บ่าวขุนว่าราคามันแพงนะครับ ถึงแม้ว่าเฮาจะดึงดอกมาประมาณนี้นะครับ บ่ต้องย้านว่าเห็ดเพิ่นจะบ่ขึ้นนะครับ เพราะว่านี่เห็ดมันจะเกิดได้จากสปอร์ตรงนี้นะครับ อย่างที่บ่าวขุนเคยบอกนะครับผม เมื่อเห็ดเพิ่นแก่สปอร์มันก็จะหล่นร่วง หรือว่าปลิวไปตามลมนะครับ จะทำให้เห็ดเพิ่นเกิดอีกนะครับผม แล้วก็เชื้อราชนิดหนึ่งในใต้ดินนะครับผม หรือว่าใต้ฮากไม้ เมื่ออุณหภูมิเพิ่นได้นะครับผม เพิ่นก็จะเกิดขึ้นมานะครับ ตรงที่เฮาขุดนี่มันบ่เกิดเด้อพี่น้อง เพราะว่าบางครั้งเฮาดึงขึ้นมานี่เชื้อมันสิตายนะครับผม โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วผม ก็ลองไปศึกษากันนะครับผมว่าแม่นบ่แม่นนะครับ เพราะว่าบ่าวขุนก็เรียนมาประมาณนี้นะครับ ทุกปีจะมีดราม่าว่าเป็นหยังดึงขึ้นมาแล้วคือบ่ปิดหลุมนะครับ โอเคครับ เรียบร้อย ย่างต่อพี่น้อง ตั้งรอบ่าวขุนอยู่นะครับผม โอ้ เพิ่นหนาวนะครับ เห็ดเพิ่นก็เริ่มแตกแล้วนะครับผม อากาศหนาวเฮ็ดให้เห็ดมันแตกมันร้าวนะครับผม แต่ก็ยังมีความชุ่มชื้นอยู่นะครับ ก็บ่ถือว่าแห้งหลาย แต่ว่าก็อีกบ่โดนนี่คิดว่าเห็ดที่เกิดมาก็สิแตกประมาณนี้นะครับผม อ้าว เดินต่อกันเลยครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะพี่น้อง อีกหนึ่งดอกนะครับ พู้น สูงๆ นะครับ บ่าวขุนก็จะมาตรงที่เคยได้นะครับผม เพราะว่าถ้าเฮามาตรงที่เคยได้ รับรองบ่มีพลาดนะครับ ถ้าเฮาไปแบบตรงที่เฮาบ่เคยได้ มันก็สิใช้เวลาแหน่จักหน่อยนะครับผม นี่พี่น้อง โอ้ แดงสวยมากเลย แต่ช่วงนี้เห็ดดอกใหญ่ก็สิยากแหน่นะครับผม เพราะว่าเห็ดมันออกน้อยแล้วก็คนหาหลายนะครับ ก็จะได้เห็ดประมาณนี้ครับ ดอกหนุ่มๆ ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวพามาเบิ่งหลุมเก่าเด้อพี่น้อง ซึ่งบ่าวขุนก็มาเมื่อใดก็บ่มีพลาดนะครับผม เพราะว่าหลุมนี้จะออกดีๆ นี่พี่น้อง อาทิตย์ที่แล้วบ่าวขุนก็ได้นะครับ อาทิตย์นี้ก็ นี่ฮะ เกือบมันเฒ่านะครับพี่น้อง แต่ก็ถือว่าขางามนะครับ นี่ที่บ่าวขุนว่านะผม สำหรับมือสมัครเล่นในการเก็บเห็ดเผิ้งนะครับผม เห็ดเผิ้งหวานหรือว่าเห็ดเผิ้งหอมนะครับ ปีแรกอาจจะยังบ่ทันได้หลายนะ ปีสองก็เริ่มได้หลาย ปีที่สามนี่ก็มาหาตรงที่เจ้าเคยได้นะผม รับรองเจ้าบ่ต้องไปหาบ่อนอื่นนะผม นี่ครับ เห็ดเผิ้งหอมนะครับ อ่ะ ย่างต่อครับ เดี๋ยวบ่าวขุนสิเบิ่งดอกนี้นะผม ดอกงามงามตั้งอยู่เห็นในหญ้ามอนนะผม อ่ะ ไปเบิ่งกันเลยครับ นี่ครับผม อาทิตย์ที่แล้วบ่าวขุนมายังบ่ขึ้นนะครับ มาอาทิตย์นี้เนี่ยครับ โอ้ย นี่พี่น้อง หาเห็ดอิตาลีนี่ได้ลุ้นนะครับผม บ่หวือหวามาเฮาแต่กะ เวลาเห็นนี่ โอ้ย มันก็ดีใจเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันหายากนะครับช่วงนี้ สุดยอด นี่ครับ ผลงานของมื้อนี้พี่น้องได้กะประมาณเกือบกิโลนะผม เห็ดเพิ่นก็เริ่มออกน้อยแล้วก็อากาศเริ่มหนาวนะครับ อาจจะเป็นมื้อสุดท้ายในการเก็บเห็ดเผิ้งหวานของปีนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมเด้อพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ อุตส่าห์บอกลาพี่น้องนะครับผม นี่มาเจอของใหญ่สองดอกนะครับผม ไปดูกันว่าสวยขนาดไหนนะครับ นี่ครับผม ช่วงบ่าวขุนสิลงพอดีนะครับ มาอาทิตย์ที่แล้วนี่บ่เห็นนะครับผม แสดงว่าเพิ่นขึ้นอาทิตย์นี้นะครับ โอ้โห ถ้ากินเกือบบ่ทัน ของใหญ่ดอกหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวบ่าวขุนสิพาอ้อมเอาทางนี้นะครับ ตรงนี้ก็บ่าวขุนเคยได้นะครับผม ช่วงสิกลับก็สิมาแวะเป็นประจำนะครับ อาทิตย์ที่แล้วนี่บ่ได้ แต่ว่าอาทิตย์นี้ก็ถือว่าคุ้มค่าที่เดินลงมานะครับนี่ผม เห็ดอยู่นี่บ่ว่าที่เฒ่าที่แก่ก็มีราคาหมดเด้อพี่น้อง เพราะว่าเห็ดมันนั่นหอมแล้วก็มันนั่นแซ่บนะครับผม ปู๊นดอกนี่พี่น้อง โอ้โห อยู่ไกลๆก็ยังมองเห็นอยู่ ไม่ธรรมดานะครับผม นี่ แม่นบ่ล่ะ เกือบไม่เดินลงมานะครับทางนี้ โอ้โห สวยๆ พี่น้อง นี่ครับ ก็นึกว่าแต่บ่มีนะแถวนี้ โอ้โห ดีนะที่เดินลงมามุมนี้ รากไม้ นี่ครับผม โอ้โห เป็นงูเงี้ยวเลยนะผม สามดอกสวยๆ เดี๋ยวบ่าวขุนขูดขานะครับ กะสิย่างไปหารถแล้วนะผม เพราะว่าหมู่เพิ่นรออยู่ข้างล่างนะครับ ว่าสิย่างไปมาเห็นอีกดอกหนึ่งครับ โอ้ ข้างบนนี่ มาเห็นช่วงสิกลับพอดีนะครับ โอ้โห มาหลบใต้ นี่พี่น้อง ใต้ต้นไม้นะครับผม โอ้ย ใครจะมาเจออยู่แบบนี้นะครับ นอกจากคนดวงดีอย่างบ่าวขุนนะ หามั่งเผื่อมันมีจักดอกสองดอกนะครับ บริเวณนี้บ่าวขุนได้สี่ดอกนะครับผม โอ้ โอเค โอเค